สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 เมษาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด็กน้อยปั่นจักรยานว่าซั่นจ้าเนาะ คนโคราชว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า วิ่งล่างว่าซั่นพี่น้อง วิ่งล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง 2 กับ 3 วิ่งบนว่าซั่น วิ่งบนเพิ่นก็ให้ 6 กับ 7 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ บาดที่เพิ่นมาร่วมกัน วิ่งบนล่างว่าซั่น เพิ่นให้ 0 กับ 2 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางคนโคราชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้หมื่นบุพเพสันนิวาสว่าซั่นจ้า 16 มีนาเพิ่นก็ให้วิ่ง 1 ตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าพี่เนาะ ก็เข้า 19 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ 1 เมษาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่ง 8 ตัวเดียวรวยๆครับผมว่าซั่น ขอให้รวยๆเด้อครับว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ จากพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ได้ตัวใดดีก็เอามาจับใส่ 8 เด้อจ้าพี่น้อง เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าให้ด้วยใจว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 67 27 68 28 69 และ 29 เพิ่นก็เน้นให้ 68 28 และ 69 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับโซยุสั่งดับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ดับบนเพิ่นก็ 00 06 16 19 35 38 44 48 50 51 64 66 72 77 80 88 93 และ 94 กะ 22 เนาะพี่น้องเนาะ ดับล่างเพิ่นก็ดับ 00 06 22 28 35 37 46 48 51 58 37 77 08 82 91 93 1964 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ สั่งดับมาเบิ่งสั่งดับนินจาว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้ดับมา ดับล่างเพิ่นก็ 00 08 20 28 31 37 42 46 53 55 73 75 82 86 91 97 64 19 ว่าซั่นจ้า มาเบิ่งดับบนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คู่ดับบนนินจาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ 04 06 13 19 31 35 40 48 51 59 64 68 80 86 93 95 22 และ 77 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าดับบนล่าง โซยุสั่งดับเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นบนปักหลักว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ปักหลัก 10 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาหลัก 10 บนมี 1 มี 2 แล้วก็ 9 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแอดมาลีว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าพาวสองแค้วว่าซั่นจ้าพี่ว่าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งบนมาเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วิ่ง 2 บนเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้มาตามต่อเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่ง 7 บนตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าบนตรงๆ ว่าซั่นจ้าพี่ว่าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคนเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้มา 20 40 07 24 72 74 82 84 17 และ 05 ว่าซั่น จากแนวทางคนเมืองน้ำดำเนาะพี่น้องเนาะ บนตรงๆ ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ให้การใจเจ้าพายุว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 59 37 35 13 35 และ 13 ว่าซั่น เอา จากแนวทางของอาจารย์ไก่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างเน้นๆ ของแพนแพนพารวยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้ลงมาแล้วเด้อจ้า เพิ่นลงให้เมื่อวานเนาะ จากแพนแพนพารวยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าวิ่งรูด 3 รวยๆ เด้อว่าซั่น เพิ่นก็ให้ฟันมาคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 23 32 เน้นๆ ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จากแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 1 ว่าซั่น แอด 1 เนาะพี่น้องเนาะ แอด 1 ว่าซั่น สามตัวตรงๆ ของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้ 288 285 208 205 688 685 608 และ 605 ว่าซั่น จากแนวทางแอด 1 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดแมงปอว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แอดแมงปอข้างบนเพิ่นให้มา 3 ชัดๆเนาะจ้ะพี่น้อง 359 369 147 1047 158 และ 937 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า มาเบิ่งสองตัวบนล่างเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 59 53 58 69 37 39 47 48 และ 14 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพจประมูลกองสลากว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ 8 ยังอยู่เด้อครับว่าซั่นเพิ่นว่า สำหรับนักวิ่งให้วิ่งหาแล้วได้ตังค์เด้อว่าซั่น จากแอดหนุ่มเชียงใหม่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สรุปบนว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเด่นบนว่าซั่น เพิ่นก็ให้มา 67 76 66 และ 77 ว่าซั่น รอง 79 96 49 47 และ 46 ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ วิ่งบนล่างของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง 7 รอง 6 ว่าซั่นจ้า สามตัวบนเพิ่นก็ให้มา 167 166 176 และ 177 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ลูกพ่อโสธรเนาะ ศิษย์หลวงพ่อโสธรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ สำหรับทางเลือกล่างของเพิ่นว่าซั่นจ้า เพิ่นก็สรุปมาให้ เพิ่นก็ให้ 71 และ 95 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากเด่นล่างทางเลือกของศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หวยชุมแพว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นก็จับมาให้แล้วเนาะพี่น้อง 831 สองตัวก็ 31 กัน 83 และ 81 ว่าซั่นจ้า จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อจ้า ที่มาแบ่งปันแนวทางโชคลาภให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภ เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า ก็อย่าลืมกดติดตามให้ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า